ฟิลพัทนะครับจากเรียวเล็กเซอร์นะครับ1ช้อนทดแทนผักได้ถึง10 กิโลกรัมเดี๋ยวผมชงให้ดูเลยครับใส่เข้าไปเลย1ช้อน นี่
โอ้
ละลายง่ายครับละลายง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช้อนเดียวก็พอเหรอคะน้ำเยอะขนาดนี้
ก็ช้อนเดียวก็พอนะครับนี่แล้วก็คนนะครับ
ใส่เลย
นี่คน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 
โอ้เข้มข้นมากใส่แค่ช้อนเดียว
ใส่เหยือก แล้วเราก็สามารถแช่ไว้ในตู้เย็นกินได้ทั้งวันและกินได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ นี่
อุ้ยสีดีอ่ะสีน่ากิน
พี่กบครับ
อ่ะพี่กบ
ลองดูนะครับ
เอ้ยเฮีย บอกซื้อซะพี่น้อง
เป็นไง
บ่เคยกินเด้คลอโรฟิลหนูไม่เคยกินคลอโรฟิลนะคะ
นะ จริงเหรอ
หนูรู้สึกว่ามันมีความว่าด้วยสีมันเขาหยันว่ามันขมตั้งแต่เด็กๆเลยเรามีความเชื่อว่าสีนี้มันคือขม
แล้ว น้องกวางลองชิมดูเป็นไง
มันเหมือนกินน้ำเปล่าปกติกินง่าย บ่เหม็น
ต้องดีท็อกลำไส้นะครับใครที่ชอบเป็นสายปาร์ตี้กินหมูกระทะกินมันๆผัดผัดทอดทอดสุกๆดิบๆเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองนะครับฝากไว้เลยนะครับหรือว่าใครที่กินแล้วเนี่ยอยากให้พุงยุบตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับ
อุ้ย
อยากให้ผิวพรรณสดใสคือคนเราเนี่ยถ้าเราทานเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่เอาออกมันก็จะออกมาในรูปแบบเป็นฝ้าหน้าเป็นฝ้าหน้าไม่ใสพวกนี้มีผลเลย
แมนครับแมนแมน
นะครับ